เช้านี้ ดูความสวยงามของคุณนายตื่นสายนะครับ สมชื่อเขาจริงๆครับคุณนายตื่นสาย เขาก็จะออกบานแบบนี้แหละครับ ทุกๆวัน ดูความสวยงามครับความมีเสน่ห์ในตัวของเขา ท่านใดที่ชื่นชอบดอกไม้อยู่แล้วนะครับ มาชมลองปลูกไว้ครับ จะได้รู้ว่าคุณนายตื่นสายนี่เขามีเสน่ห์มาก เช้าขึ้นมาแล้วอดไม่ได้นะครับ ที่จะหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเอาไว้ ดูความสวยงาม คอยดูชมคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวมาแบ่งปันประสบการณ์ ความสวยของคุณนายตื่นสาย